อ่าถ้าอยากรวยก็ซื้อเลยไปอ่าถ้าอยากรวยก็ซื้อเลยไปก็อยากรวยไม่ใช่เหรอถ้าไม่อยากรวยแล้วจะซื้อทำไมก็อยากรวยไม่ใช่เหรอถ้าไม่อยากรวยแล้วจะซื้อทำไมแม่ไปก็ไปเข้าฝันที่บ้านอีกแม่บอกว่าถ้าเป็นแม่แม่จะซื้อตัวละห้าแสนเลย
อ๋อ
เราก็บอกว่าโอ๊ยทำไมซื้อเยอะจังคะแม่บอกอ้าวก็อยากรวยไม่ใช่เหรอถ้าไม่อยากรวยแล้วจะซื้อทำไมอ่าถ้าอยากรวยก็ซื้อเลยไป
อ๋อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับเจ๊ใหญ่มุกดาหารนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่าวันนี้เจ๊ใหญ่มุกดาหารจะได้เลขอะไรนะครับไปไปกันเลยนี่นะครับเจ๊นะครับที่เดินทางมาจากมุกดาหารเนาะมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยใครอยากกินก็เชิญนะครับเพราะว่าถูกเลขเยอะนะครับเจ๊คนนี้ผมเคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมนะครับ
อ่าเดี๋ยว
ใครอยากถูก
เดี๋ยวให้ป้ายกขึ้นไปเนาะ
หวยรวยเบอร์ก็ตามเจ๊งวดนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามารุ้นกัน
ไป
เดี๋ยวเรามารุ้นกันเนาะว่าจะได้งวดนี้จะได้ตัวไหนเนาะเจ๊เนาะ
ได้
ครับครับผมยกก๋วยเตี๋ยวขึ้นถวายถอดรองเท้าก่อน
ถาดก๋วยเตี๋ยวไหม
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ครับเจ๊คนนี้นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับบอกว่างวดที่แล้วถูกเยอะนะครับวันนี้นำก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงร้อยถ้วยร้อยถ้วยนะครับใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปเลยนะครับฝั่งโน้นนะครับ เอฟ ซี นะครับผู้ชมนะครับไปฝั่งโน้นเลยนะครับมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยร้อยถ้วยนะครับสาธุสาธุสาธุครับเจตอนนี้กำลังอธิษฐานอยู่นะครับเจอธิษฐานอยู่เด้อตอนนี้นะครับอธิษฐานเพื่อจะเจ๊คนนี้ผมที่ผมถ่ายรู้สึกว่าจะผมเห็นสามครั้งแล้วนะครับถูกตรงๆทั้งสามครั้งนะครับถูกตรงๆทั้งสามครั้งนะครับวันนี้หยิบแล้วโอ้หยิบ
ได้ตัวใดเนาะได้ตัวใดเนาะ
วันนี้หยิบแล้วเนาะ
อ่าอยู่ดีๆค่ะอยู่ดีๆอ่าวันนี้ได้
ดีๆโลก วันนี้นะครับเดี๋ยวเอาเรียง
อ่าค่ะ
ศูนย์เอ้าศูนย์สามห้าศูนย์สามห้าเนาะศูนย์สามห้า
จ้ะศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้าครับวันนี้เจ๊จะมาหยิบแล้วก็จะมาทำอะไรอีกบ้างครับ
วันนี้มาทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยค่ะแล้วก็ถวายชุดไทยให้แม่ฮันนี่สองชุด
ทำ ร้อยถ้วย สองชุดอ๋อ
ค่ะแล้วเมื่อเช้าก็ไปทำบุญใส่บาตรอุทิศบุญให้แม่ไปแล้วเมื่อเช้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็มาเนาะ
อ่ะ
จ้างวดที่แล้วก็มาก็งวดที่แล้วก็แม่
งวด
แม่ให้ไปก็ก็ถูกค่ะก็ได้ก็ได้แล้วแม่ไปก็ไปเข้าฝันที่บ้านอีก
เนี่ย ก็ถูกอ๋อก็
แม่บอกว่าถ้าเป็นแม่แม่จะซื้อตัวละห้าแสนเลย
อ๋อ
เราก็บอกว่าโอ๊ยทำไมซื้อเยอะจังคะแม่บอกอ้าวก็อยากรวยไม่ใช่เหรอถ้าไม่อยากรวยแล้วจะซื้อทำไม
อ๋อ
อ่า ถ้าอยากรวยก็ซื้อเลยไปอย่างเงี้ย
อ๋อ วันนี้ฝันหรือยังครับฝันต่องวดหรือยัง
วันนี้ยังไม่ฝันค่ะ ยังไม่ฝันจ้ะยังไม่ฝันแต่ก็ว่ามามา
ยังไม่ฝันเนาะ มา
มาไหว้แม่ก่อนค่ะมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลงทานก่อนค่ะ
อ๋อโอเคก็ ครับเดี๋ยวก็ให้แม่ไปเข้าฝันอีกเนาะ
จ้าค่ะก็ลองเสี่ยงดูนะคะจ้าอาจจะมีโชคอีกเนาะ
ลองเสี่ยงดูศูนย์
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
จ้าค่ะศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
สามห้าเด้อ
ค่ะ
นะครับ
จ้า
อ่ะ
อ่าอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวก็ไปกินได้เด้อวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยนะครับเจ๊ใจดีจากมุกดาหาร
เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ซื้อส่งค่ะจ้า เท่าไหร่คะ
มุกดาหารนะครับ
ยังใจดีอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วย
เรื่องก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วย
จับเลขได้ก็คือเลขศูนย์สาม
ห้า
ห้า
ศูนย์สามครับลองเสี่ยงเบิ่งเด้อครับ
ศูนย์สาม ห้า
ค่ะ
ลองเอาไปเสี่ยงดูนะ
ก็ลองดูค่ะ ลองดูลองดูนะคะ
ครับ
ฝันเล่นนะคะ
เจ๊ไม่จับเองเหรอสองตัว
ไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่ามาเราไม่เคยจับเอง
ไม่ดีกว่า ไม่เคยจับอ๋อ
จ้ะก็จะมีแต่ลูกสาวจับให้
อืม มีแต่ลูกสาว
ลูกสาวจับให้อ๋อ
จ้ะเพราะว่าถ้าลูกสาวจับท่านก็ให้แล้วล่ะค่ะจ้ะจ้ะเพิ่นก็ให้แล้วล่ะ
ให้แล้วโอเคโอเคเดี๋ยวท่านก็จะไปตามเข้าฝันอีกทีหนึ่ง
จ้ะเพราะวันนั้นก็คือวันที่จับไปนอนกลางคืนเราก็ฝันเลย
อ๋อ
ฝันเลย
ฝันเลยอ๋อ
จ้ะฝันว่าถือมีผู้หญิง อ่าขาวขาว
ครับ
อ่าสวยๆรอที่บ้านเลยค่ะ นั่งรอที่โซฟาที่บ้าน
อ๋อ
เราก็ตกใจว่าเอ๊ะเหมือนเพื่อนเราแต่หน้าไม่เหมือนเพื่อนเราเราก็ถามว่ามาทำไมท่านบอกมานั่งรอ
อ๋อ
มาหาที่บ้าน
อ๋อ
อ่าค่ะพอท่านพูดเสร็จแล้วท่านก็เดินมาข้างหลังเราจ้ะ
เดินเลยอ๋อเดินข้างหลังเลย
โอเคจ้ะ
ท่านก็เดินตามไปเลยเดินตามหลังไปเลย
จ้ะก็เดินมาด้านหลังเราแล้วก็พูดว่า ถ้าเป็นเราอ่ะ เราจะซื้อเลยตัวละห้าแสน
อืม
อืมครับ
อ่าจ้ะ แล้วก็บอกว่าอุ้ยจะซื้อเยอะขนาดนั้นก็รวยสิคะอ้าวก็อยากรวยไม่ใช่เหรอถ้าถ้าอยากถ้าไม่อยากรวยจะซื้อทำไม
อ๋อ
อืม
ครับ อืม โชคดีจังอ่ะงวดนี้แม่ฮันนี่ก็คงจะไปเข้าฝันอีกก็จะตามไปเข้าฝันอีกเนาะ
อ่ะ
คนคนมีเซนส์นะนี่คนมีเซนส์แล้วก็สื่อัสารได้
อ่ะขอให้รวยๆเฮงๆนะคร บ ครับ
สื่อสารได้เลย
สื่อสารกับแม่ฮันนี่ได้
ก็ลองดูค่ะก็ลอง
ครับลองดู
งวดนี้น่าจะมาอีกเนาะเอาเต็ม
ดูเนาะ
ศูนย์
เต็มเลยเนาะ
ค่ะวันนี้ก็น่าจะแม่ก็น่าจะให้อีกจ้ะ
สาม ห้า
ศูนย์สามห้าเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
นะฮะ ครับ
สำหรับเจนะครับเพิ่นเพิ่นจะสวยแล้วก็ยังใจดีอีกนะครับเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวร้อยชามนะครับวันนี้นะครับ
ใจดีเลี้ยงก็
จ้ะเชิญได้เลยนะคะ
ครับผมเชิญเลยนะครับ
เชิญได้เด้อเด้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนู้นใช่ไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
จากก๋วยเตี๋ยวเรือหัวมุมค่ะ
หัวมุมก๋วยเตี๋ยวเรือหัวมุมนะครับอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นนะครับ อ่ะโอเคอ่ะขอบคุณเจ๊หลายขอบคุณ
นะครับนี่คือ
ค่ะขอบคุณมากค่ะลองเสี่ยงโชคดูนะคะไม่แน่เนาะอาจจะเป็นโชคด้วยกัน
หลาย ครับ ครับ เผื่อได้โชคลาภด้วยกันเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมตัดตัดนะคะตัดซื้อ
ครับ
<laughs> ครับผมครับผม
ศูนย์สามห้าห้าสามสามห้า
ศูนย์สามศูนย์สาม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
อืม
ประมาณนี้เนาะ
อืม
ครับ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 
ไม่แน่อาจจะออกสามศูนย์ศูนย์สามอีกก็ได้
อืมสามศูนย์ศูนย์สามอย่างเงี้ย
อืม อืม นะครับอันนี้คือเจคนที่เพิ่นโชคดีนะครับ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆที่
ที่เพิ่น ถูกไปนะครับ
ศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเดี๋ยวผมจะมาส่องตรงคลาง ตรงชมนะครับเดี๋ยวผมจะส่องเลขที่ใต้คลางศาลแม่ฮันนี่เนาะบอกว่าผมมาเท่าใดกะ ชอบ เอฟ ซี ชอบว่าให้ผมมาส่องให้เบิ่ง ส่องเบิ่งสิเห็นเป็นเลขใดตรงตรงใต้ข้างครับพี่น้อง ตรงใต้ข้าง ตรงนี้ครับ สี่ ศูนย์หนึ่งหรือเปล่าสี่ศูนย์หนึ่งหรือเปล่านี่เนาะสี่ศูนย์หนึ่งหรือบ่ สี่ศูนย์หนึ่งเมียนบ่ครับ อ่ะถ้า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนเนาะเห็นเป็นตัวไหนก็พิมพ์มาบอกกันด้วยเด้อพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ พิมพ์บอกกันแน่เด้อ เอฟ ซี เด้อ เลขศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้าเจมุกดาหารเพิ่นซื้อหลายก็คือเลขศูนย์สามเพิ่นซื้อหลายหลาย ศูนย์สาม ตัวไหนครับเจ
โอ้ยเมาแล้ว
ตัวที่จับได้นะคะ
ครับ
จ้ะ
ตัวที่จับได้
ศูนย์สามกับหาศูนย์
ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้า
เอาใส่เลยจ้ะ
ศูนย์สามกับหาศูนย์
จ้าจ้าจ้ะ
ให้เบิ้งมีตัวไหนเนี่ยเจเบิ้งให้ผมแน่ คลี่ให้ดูหน่อยเจ อ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมเด้อนี่เด้อเจเมาเลยเนี่ย
อ่า
เก้าศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สามอุ้ยเจชอบศูนย์สามใช่ไหม
มันจะศูนย์สามด้วยพี่น้อง
อ๋อชอบศูนย์สาม สามศูนย์สามแล้วก็เจ็ดศูนย์สาม โอ้มีแต่ศูนย์สามเลย อืมมีแต่ศูนย์สามเลยโอ้ดูวะเดี๋ยวซูมดู นี่
นี่แบ่งค่ะ
มีแต่ศูนย์สามเลยครับ
เจ๊มุกดาหารนะครับเมาลอตเตอรี่นะครับศูนย์สามเด้อพี่น้อง
ศูนย์สามพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเฮงๆปังๆครับ
ขอบคุณ